ครับจากศัพท์ที่เราเคยพูดกันในปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin นะครับหรือ BlockChain นะครับที่เราได้ยินกันบ่อยๆบางทีบางคนก็ไม่รู้นะครับเห็นเขาพูดว่ามันคือ Bitcoin มันคือเล่น Bitcoin ขุด Bitcoin หรือ BlockChain เนี่ยรู้สึกว่ามันเท่ๆนะครับผมอธิบายให้เข้าใจเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วขอพูดถึงเทคโนโลยี BlockChain ก่อนนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ ผมยกตัวอย่างว่าเทคโนโลยีรถยนต์นะครับฟังนะครับเทคโนโลยีรถยนต์รถยนต์ก็คือต้องมีสี่ล้อต้องมีเครื่องยนต์นะครับอันนี้เราเรียกว่าเทคโนโลยีรถยนต์อันนี้เขาเรียกว่าเป็น BlockChain ก็คือเทคโนโลยีนะครับ architect ก็คือเป็นแบบนี้ส่วน รถยนต์ตัวนั้นจะเป็นรถเก๋งก็จะมีรถเก๋งรถกระบะนะครับรถแทรกเตอร์รถอะไรก็แล้วแต่ผมตีไปว่าสมมุติตัวนี้เป็นรถเก๋งรถเก๋งอันนี้ก็จะเปรียบกับเหมือนตัวที่ชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีหรือค่าเงินนะครับค่าเงินดิจิตอลนั่นเองสกุลเงินดิจิตอลนะครับ เจาะลึกลงมาอีกเป็นรถเก๋งยี่ห้ออะไรเช่นยี่ห้อ Toyota Honda ผมเจาะว่าเป็น Honda อันนี้แหละครับก็คือตัวที่เป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับมันเป็น subset นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะลงไปถึง Bitcoin ก่อนจะพูดไปถึง Cryptocurrency เดี๋ยวท่านจะงงผมจะขอพูดเรื่องเทคโนโลยี BlockChain ก่อนเทคโนโลยี BlockChain คืออะไรนะครับอธิบายสั้นๆแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราต้องการจะเก็บข้อมูลนะครับหรือต้องการจะ หาข้อมูลใดๆเนี่ยเราจะมีตัวการในการเก็บนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเรียกว่าเป็นกระดาษเป็นแฟ้มนะครับเก็บไว้ในตู้สมมุติว่าเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับเราก็ ไปค้นประวัติของเราเราก็ยื่นจดเลยนางนี้นามสกุลนี้นะครับ นางโรงพยาบาลเขาก็จะเอาไปหาในตู้เยอะแยะเลยนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลเก่าๆก็จะเห็นเลยว่าเขาไปหาตู้เยอะแยะเลยนะครับนั่นแหละครับคือที่เก็บข้อมูลถัดมายุคสมัยหนึ่ง เราจะถูกเก็บในรูปของที่เป็นดิจิตอลก็คือว่าทำการเก็บเป็นรูปของ Data เวลาที่เราต้องการจะดูเขาก็จะเคาะกึกกึกนางนี้ขึ้นชื่อมาที่หน้าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งแต่เทคโนโลยีการเก็บแบบเมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นทั้งสองแบบเนี่ยจะเห็นว่ามันจะต้องมีตัวกลางหรือศูนย์กลางในการเก็บเท่านั้นนะครับถ้าเป็นภาษาของ ไอ ที เขาเรียกว่าเป็นมีเซิร์ฟเวอร์หรือมีที่เก็บหรือมี storage นะครับ data storage นั่นเองนะครับทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าเกิดคุณไปที่โรงพยาบาลหนึ่งแล้วไฟไหม้ ห้องคอมพิวเตอร์ของเขาหมดเลยหรือห้องที่เก็บเอกสารเขาหมดเลยนั่นคือข้อมูลของคุณจะหายเกลี้ยงเลยนะครับถูกไหมครับนั่นก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางหรือเราเรียกว่าเป็น centralized เนี่ยจะหายหมดเลยก็ต้องไปหาข้อมูลกันใหม่หรือคุณมีโฉนดที่ดินไว้ที่กรมที่ดินคุณก็เห็นนะเขาก็จะเป็นกระดาษ แล้วเขาก็จะให้คุณแผ่นหนึ่งว่าคุณเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินอันนี้เขาก็มีแผ่นหนึ่งถามว่าเกิดโชคร้ายโฉนดที่ดินคุณหายขึ้นมา แล้วปรากฏประจวบกับศูนย์กลางเนี่ยหายเหมือนกัน ก็จะไม่รู้เลยว่าที่ดินอันนี้มีขนาดเท่าไหร่ใครเป็นเจ้าของนะครับนี่แหละครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งในโลกของยุคดิจิตอลปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเรามีการติดต่อสื่อสารกันทั่วโลกเลยการที่เราจะเอาข้อมูลต่างๆมาเสี่ยงเก็บไว้ที่ที่เดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆแล้วก็เราจะไม่ทำกันแล้วนะครับเทคโนโลยี BlockChain ก็เลยเกิดขึ้นมาโดยหลักการมันคือว่า ผมสมมุติว่าผม ยืมไปยืมเงินของเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมก็จะโทรไปหาเขาส่วนตัว อ่าโทษนะครับคุณคุณปอนะครับผมยืมเงินคุณห้าร้อยบาทนะครับคุณปอก็ให้ผมยืมมาปรากฏวันหนึ่งผ่านไปบอกว่าจะคืนกันหนึ่งอาทิตย์คุณปอผมไม่คืนคุณปอ คุณปอก็ไปทำการ ทวงผมหรือไปฟ้องร้องนู่นนี่นั่นไม่มีสัญญากันทุกคนก็จะบอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยผมก็บอกผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ยืมเพราะอะไรมันเป็นการคุยแค่ผมกับคุณปอนะครับแต่ ลองมองในมุมกลับกันนะครับถ้าผมไปโพสต์สาธารณะ แล้วแท็กหาคุณปอว่าคุณปอครับผมขอยืมเงินคุณ หนึ่งพัน บาทผมจะคืนคุณอาทิตย์หน้า คุณปอก็มาตอบ reply กับคอมเมนต์ว่าได้เลยครับคุณต้องคืนอาทิตย์หน้านะครับ นะครับเห็นไหมครับพอโพสต์ Facebook เสร็จทุกคนที่เป็นเพื่อนของผมกับคุณปอก็จะเห็นเลยว่ามีการยืมเงินกันเกิดขึ้นนั่นก็คือหลักฐานเขาเรียกว่ามี Copy ซึ่งทำให้ทุกคนเห็นซึ่ง Copy อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยรับทราบข้อมูลเดียวกันเทคโนโลยี BlockChain เหมือนกันเลยครับ ต่อไปเวลาที่ คุณมีเอกสารหรือคุณมีข้อมูลอะไรเนี่ยมันจะถูก Copy สำเนาไปเยอะมากนะครับนับไม่ถ้วนเลยนะครับเป็นหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนฉบับเลย ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลย้อนกลับมาข้อมูลโรงพยาบาลต่อไปถ้าผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลปุ๊บมันจะไม่ใช่เป็นว่าข้อมูลในนิษณาตอยู่ในแฟ้มนี้หรืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เท่านั้นแล้วมันจะถูกส่งไปให้ทั้งหมดเลยทุกโรงพยาบาลจะเข้าถึงข้อมูลอันนี้ได้หมดเลยผมไม่พูดลงลึกนะครับว่าอยู่ที่ไหนแต่คือว่าทุกโรงพยาบาลหน่วยงานรัฐรวมถึงตัวผมเองญาติพี่น้องผมจะเห็นอันนี้หมดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ตามมาที่เป็นข้อดีที่คุณเห็นจากเทคโนโลยีเก่ามาเทคโนโลยีใหม่คืออะไร เทคโนโลยีเก่าถ้าเกิดโรงพยาบาลไปแก้ว่าผมเป็นโรคเอดส์ เกิดอะไรขึ้นคนมาเจอแฟ้มอันนี้เอ้ยคุณเป็นโรคเอดส์แต่ปรากฏที่ฝั่งผมเนี่ยไม่มีใบตัวนี้เลยว่าผมเป็นโรคเอดส์หรือเปล่าไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อบกพร่องอันเก่าแต่ต่อไปพอเป็นเทคโนโลยี BlockChain แล้วคุณทำแบบนี้ไม่ได้ถ้าคุณจะแก้เอกสารตัวหนึ่งคุณจะต้องแก้ทุกคนที่มีสำเนาหมดนึกภาพคุณมีสัญญาเป็นล้านฉบับ มีก๊อปปี้ล้านฉบับคุณไม่สามารถแก้ต้นฉบับตัวเดียวแล้วทุกทุกอย่างเปลี่ยนหมดไม่ใช่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนตัวสำเนาตัวต้นฉบับก่อนแล้วก็ต้องไล่เปลี่ยนสำเนาทั้งหมดซึ่งผมถามหน่อยว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยืมเงินไปผ่านผ่านทาง BlockChain เทคโนโลยี BlockChain เนี่ยทุกคนจะเห็นหมดเลยผมยืมเงินไปเท่านี้ผมจะมาบอกว่าผมยืมห้าร้อยไม่ได้ยืมพันหนึ่งผมจะต้องไปไล่แก้สำเนาของทุกสำเนาใน ในรูปของ BlockChain หมดเลยนะครับนี่ก็คือเป็น pattern รูปแบบของ BlockChain ทีนี้แล้วทำไมก็ถึงเรียกว่า BlockChain เขาจะทำการทำข้อมูลนะครับเป็นบล็อกบล็อกเขาไม่ได้มีแค่บล็อกเดียวแล้วจบเมื่อก่อนเรามีไฟล์ไฟล์เดียวจบแล้วแก้อันนี้ก็คือ save ไปจบแล้วเขาจะแบ่งข้อมูลเป็นบล็อกสมมุติว่าวันที่หนึ่งผมไปหาหมอตั้งแต่เด็กผมทำการฉีดวัคซีน A นะครับ ผ่านไปหกเดือนคุณแม่ผมพาไปหาหมออีกไปฉีดอีสุกอีใส ผ่านต่อมาไปฉีดโรคโรคห่าแล้วกันนะครับปรากฏว่าผมจะมีข้อมูลในประวัติของผมเนี่ยสามบอกเรียงกัน ซึ่งคุณแม่ผมก็จะมีโรงพยาบาลอื่นก็จะมีหมดเพราะฉะนั้นต่อไปเวลาผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหนเขาจะเห็นเลยว่าอ๋อนายนิษณาตทำการฉีดวัคซีนไปแล้วสามตัวมีสามบอกเกิดขึ้น ทีนี้แล้วถ้าเกิดมีการไปแก้ไขคือนางพยาบาลคนหนึ่งบอกว่า ลบข้อมูลออกบอกกลางได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไร ผมยกตัวอย่างนี้ว่าแต่ละบอกจะถูกทำการระบุเลขตัวหนึ่งเขาชื่อว่า hash นะครับหรือ hashtag นั่นแหละ hash โดยจะเป็นเลขผมยกตัวอย่างว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบอกแรกนะครับทีนี้บอกที่สองจะมาต่อเนี่ยมันจะต้องระบุด้วยว่ามันต่อบอกที่หนึ่งเลขอะไร hash อะไรเรียก hash อะไรบอกที่สองก็ต้องบอกเลยว่าอ๋อฉันต่อที่ hash หนึ่ง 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 นะครับไฟล์ดีครับบอกแรกมี hash ว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบอกที่สองจะไปต่อก็ต้องบอกด้วยว่าโอเคฉันต่อคิวไอ้บอกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะ เช่นเดียวกันไอ้บอกที่สองตอนท้ายบอกมันก็จะมีเลข hash เหมือนกันว่ามันอะไร ผมยกตัวอย่างว่ามันคือบอกสอง สอง สอง ไอ้บอกที่สามจะมาต่อบอกสอง สองก็ต้องระบุด้วยว่า เขาเนี่ยต่อท้ายกับบอกที่สอง สอง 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 เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลขตัวเนี้ยที่จะไปต่อไม่ตรงเกิดอะไรขึ้น chain นั้นจะหายไปทันที chain ที่แปลว่าโซ่นะครับบล็อกก็คือบล็อก chain ก็คือโซ่เชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้บล็อกที่สามมันทะลึ่ง กูจะเบี้ยวกูไปต่อบล็อกที่หนึ่งซะ บล็อกที่หนึ่งให้มันต่อไหมไม่ให้เพราะอะไรครับเพราะไอ้บล็อกที่สามมันระบุว่ากูจะต้องต่อกับ hash สอง สอง สองเท่านั้น แต่ถ้ามึงไปต่อ hash หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสดงว่ากระบวนการขั้นตอนผิด เนี่ยครับเขาถึงเรียกว่า BlockChain เพราะฉะนั้นการต่อจะไม่มีการผิดเลยจะถูกเรียงไปแล้วบล็อกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมโตขึ้นมาสมมติผมโตขึ้นมาอายุสามสิบห้าปีนะครับข้อมูลการหาหมอผมก็จะเรียงกันไปอย่างเงี้ยเป็นบล็อกไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเกิด อยู่กรุงเทพผมไปป่วยที่เชียงใหม่ดีผมช็อกหลับไปปุ๊บเนี่ย ต่อไปเนี่ยไม่ต้องแล้วที่โรงพยาบาลจะต้องโทรหาประวัติญาติผมเขาสามารถเข้าไปดูในระบบได้เลยว่าคุณคนนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเป็นโรคอะไรฉีดวัคซีนอะไรมีโรคประจำตัวอะไรไหมให้ยาอะไรไปบ้างทุกอย่างจะเป็นอะไรหมดนะครับนี่แค่ตัวอย่างหาหมอและโรงพยาบาลนะครับอาจจะมีหลายเรื่องทั้งการศึกษาก็ได้นะครับทรานสคริปต์ ต่อไปเห็นไหมครับเวลาเราไปสมัครงานเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหปริ้นไปเพียบเลยประวัติความสามารถฉันได้รางวัลอะไรเป็นนักเรียนดีเด่นเคยไหว้ครูดีเด่นเคยเขียนกำแพงในห้องน้ำต่อไปไม่ต้องแล้วครับ คุณบอกแค่ชื่อและบัตรประชาชน ทางบริษัทเนี่ยที่สมัครสามารถที่จะเข้าไปดูคุณผ่านนั้นเลยมันจะขึ้นมาหมดเลยว่าคุณทำอะไรมาบ้างโดยที่ไม่ต้องปริ้นเห็นไหมครับข้อดีขนาดไหนหรือคุณไปกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถเดี๋ยวนี้โอ้โหคุณจะต้องทำตัวเป็นเด็กดีมีระเบียบปริ้นเอกสารไปปื้อไปเลอเลยเพื่อให้เขาไปพิจารณาต่อไปเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมีการลงไปในเทคโนโลยีBlockChainแล้วแล้วเนี่ยเขาสามารถดูได้เหมือนอ๋อคนนี้ทำงานที่นี่มีรายได้เท่าไหร่มีลูกมีเมียไหม นะครับหรือต่อไปเวลาคุณยื่นวีซ่าต่างประเทศผมเนี่ยชอบไปยื่นวีซ่าต่างประเทศนะครับโอ้โหเตรียมข้อมูล การศึกษาอะไรทำงานที่ไหนบ้านอยู่ไหนมีญาติอะไรไม่ต้องเลยครับต่อไปสถานทูตสามารถที่จะเข้าไปเช็คคุณโดยผ่านเทคโนโลยี BlockChain ได้ทีเดียวจบนะครับนี่คือเป็นความดีความชอบของเทคโนโลยี BlockChain นะครับซึ่งในตอนหลังเนี่ยมันมีการเอาเทคโนโลยี BlockChain ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องสกุลเงินดิจิตอลซึ่งผมขอจะพูดในคลิปต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวแต่ให้เห็นว่า Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีหรือสกุลเงินดิจิตอลมันก็คือใช้เทคโนโลยี BlockChain นั่นเองเท่านั้นเองนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ขอมาฝากความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ BlockChain ถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มก็สามารถที่จะไปหาเพิ่มในข้อมูลได้แต่ว่าผมเปรียบเทียบง่ายๆจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็คือการเอาเทคโนโลยีใหม่มาทำให้มันดีขึ้นนั่นเองแล้วก็อย่างที่ผมเห็นคือมันจะเป็นอนาคตในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมนิษณาต กลิ่นทองคำนะครับขอฝากเรื่อง BlockChain ไว้ง่ายๆแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ